วันนี้เราจะไปตามหานกเงือกที่หายากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่วงช่องเย็นนะครับซึ่งเป็นที่ที่แบบอากาศเย็นทั้งปีนะครับแถมยังมีนกหายากอีกด้วยครับไปไปดูกันเลยครับว่าเราจะเจอไหมนะครับระหว่างขับรถเราก็โชคดีเลยครับเจองูทางมะพร้าวเลื้อยข้ามถนนครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มวันที่ดีเลยนะครับแต่ก็ไม่คิดนะครับว่าจะเจองูโดนเหยียบตายครับตัวนี้เป็นงูลายสาบจุดดำขาวนะครับมาอุทยานก็ขับรถกันช้าๆหน่อยนะครับนี่ก็เป็นจุดที่เราจะมารอนกเงือกนะครับเป็นช่องหุบเขาก็จะเห็นนกเงือกบินผ่านง่ายๆครับตัวนี้เป็นนกเงือกกามช้างบินมาหลายฝูงเลยนะครับตั้งแต่ฝูงเล็กยังไปฝูงใหญ่เลยครับแต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับจนจะค่ำจะมืดแล้วนะครับก็มีนกเงือกตัวหนึ่งบินผ่านมา ตัวนี้เป็นนกเงือกคอแดงเป็นเป้าหมายของเราบินผ่านมาทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยนะครับถือว่าโชคดีสุดๆเลยครับถือว่าเป็นหนึ่งในนกเงือกที่หายากที่สุดในประเทศไทยของเราเลยนะครับเจอได้แค่โซนป่าตะวันตกรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานที่ผมอยากเห็นมากๆอย่างจิ้งเหลนภูเขาอินเดียผมก็ได้เจอตัวนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยโหโชคดีมากๆผมไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกนะครับหรือเรื่องราวยังไงให้ออกมาได้มากกว่านี้แล้วนะครับเพราะผมดีใจจริงๆครับกับวันนี้ที่เราเจอเป้าหมายครบหมดเลยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปด้วยชาบูอร่อยๆก่อนนอนนะครับแล้วก็ฝันที่น่าจะดีมากๆครับคืนนี้